นะจ๊ะ
เออพี่น้องหยอกกัน รักกันรักกัน เออ เล่นกับพี่วาเลย
ก่อนนะก่อนนะก่อน
รักกันรักกัน รักกันรักกันรักกันค่ะ
จับมือหน่อยจับมือหน่อย โอ้
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
<laughs> ชุดใหม่อีกแล้วนะคะ คุณหนูนาเดียเปลี่ยนชุดมา
ชุดนอน
ชุดนอนชุดใหม่อีกแล้วนะ ให้น้องพลิกไปดิให้น้องคว่ำไป เออให้เขาคว่ำไป
เฮ้ยเอาคอขึ้นได้แล้วเก่งมากเลย
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก อ่ะ
เดี๋ยวทีนี้7 เดือน1 ขวบก็จะยืนได้แล้ว
นาเดียนาเดียลูก หาน้ำหาแม่ดิ
เอาเดี๋ยว
<laughs> ชุดใหม่อีกแล้วนะคะคุณหนู ไม่ง่วงหรอคะคุณหนู น่ารัก น่ารักจัง รักกันรักกัน
จริงจริง
รักกันรักกันปล่อยให้เขา ตามสบายเขา อยากเล่น
นี่ นะครับท่านผู้ชมนะเมื่อไม่มีอะไรเมื่อไม่มีใครสนใจนาเดีย นี่คือนาเดียนะครับ
เขาจะเรียกว่า ไม่ใครเรียกเขาก็จะเรียกเรา <laughs> จ้าจ้า จ้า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 เออ
มองผู้ชมเร็ว มองหาท่านผู้ชมมองหาคนดูอยู่
จ้าจ้า จ้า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 
โอ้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 
จ้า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  รักกันรักกันสองพี่น้อง รักกันรักกันพี่ฟ้ากับพี่น้องนาดี
เฮ้ยคาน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  นี่ก็คาน คานได้แล้วเนี่ย คลิปนั้นยังคานแบบ660 องศาเลย
เนี่ยนาเดียเอ้ย อ้าเอ๋ เล่นเก่ง เล่นกับพี่ว่าหรอกเล่นกับพี่ว่าเหรอ
กอดกอดกอด นู้น
กัดกันกัดกันกัดกัน
โอ้ยหนูอยากนอนตะแคง
เออแล้วก็หนูก็พลิกไปพลิกมาของหนู กับพี่ชายเล่นด้วยกัน รักกันรักกันค่ะ รักกันรักกัน เออคนเก่ง คนเก่ง อย่าลืมคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะลูก คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่วันนี้นะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นาเดียบ๊ายบายก่อน นาเดียบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เออบ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายท่านผู้ชมบ๊ายบายบ๊ายบาย มันจะบ๊ายบายจะบ๊ายบาย
บายค่ะ
โอ้โอ้โอ้เจ็บ
จ้าจ้าจ้าบ๊ายบายค่ะ